สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของตัว Cinematic ล่าสุด A Dark Gambit นั่นเองครับ โอเคเนาะเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจริงๆค่อนข้าง ต้องบอกก่อนเลยนะว่าน่าสนใจมากครับ เพราะว่าจากที่เราเห็นที่ผ่านมาเนาะ ตั้งแต่ต้นซีซั่นของ noxus ที่เราเห็นแล้วเนี่ย ก็จะมีการปล่อย cinematic ต่างๆ มีเนื้อหาต่างๆที่คอยอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นคอเนื้อเรื่องของ LOL ของเราเนี่ยครับคงจะดีใจอย่างมากเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันก็จะมีการอัปเดตเนื้อหาหลังจากที่ค้างเติ่งมานานสักที เรียกได้ว่าในที่สุดพวกเขาก็ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ เริ่มเดินต่อสักทีเนาะ ตั้งแต่ตัว Welcome to noxus และมีการเล่าเรื่องราว act ที่ 1 เล่าถึงเรื่องนี้ act ที่ 2 เล่าถึงเรื่องเมล มีการเล่าเรื่องถึงอาราคารต้นกำเนิดของตัวมอริไคเซอร์นู่นนี่ค่อยๆปล่อยมาทีละอย่างใช่ไหมล่ะครับ และใน act ที่ 3 ล่าสุดก็จะเป็นการพูดถึง leblanc ทีนี้ครับในตัวมินิเกมของ Demon's Hand เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อหาก่อนหน้า cinematic นี้พอดี อย่างที่ได้บอกไปเนาะว่ามันมีการเล่ามาเป็นลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 และในเนื้อหาตัว Demon's Hand เนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อหาก่อน cinematic นี้แบบ ต่อกันเลยทันทีเลย เพราะงั้นแล้วเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่า ใน Demon's Hand เนี่ยพูดถึงอะไรกันไปแล้ว โดยในมินิเกม Demon's Hand ครับจะเล่าเรื่องที่ว่า ตัว leblanc ได้ทำการปลุกอาราคารขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าอาราคารเป็นลูกน้องของตัวมอริไคเซอร์ใช่ไหมล่ะครับ ที่มีการรวมร่างกับปีศาจ แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องราวในอดีตเนาะ และตัว leblanc ก็ได้ปลุกขึ้นมาเพื่ออะไรบางอย่าง และเป้าหมายของมันก็คือการตามหาของสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่ก่อนที่จะตามหาได้เนี่ยก็จำเป็นต้อง หลอกวางแผนการต่างๆนานา เพื่อหลอกอาคารมาแล้วก็ทำการควบคุมไว้ โดยในตอนจบของ Demon's Hand ก็จะเป็นการสามารถควบคุมได้สำเร็จเนาะจับไว้ได้สำเร็จ เป้าหมายของตัว leblanc จริงๆก็คือการตามหาอาวุธดาร์กินนั่นเองครับ โดยใช้อาคารในการตามหานี่แหละ แล้วก็จบในตอนนั้นในตัวของ Demon Hand ตรงนั้นเนาะ ทีนี้ครับในตัวของ A Dark Gambit นะครับ Cinematic ล่าสุดก็จะดำเนินต่อทันทีเลยว่า บอกแล้วว่าชัดเจนแล้วว่า โอเค ไออาวุธดาร์กินที่ว่าเนี้ยอยู่ที่ไหนกันแน่ โดยในตอนแรกอะตรงในตอนจบของ The Demon's Hand เนี่ยครับ ก็จะเป็นการคาดเดาซะมากกว่าว่าอยู่ที่ไหนเนาะซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงเดาถูกว่าเป็นไอโอเนีย เพราะว่าในตัวของ cinematic ล่าสุดก็มีการเฉลยชัดเจนเนาะว่ามันคือไอโอเนียนั่นแหละ โดยก็มีการพูดกันระหว่างตัวของ leblanc แล้วก็ตัววลาดิเมียร์ครับว่า เฮ้ย จริงๆ ถึงจะบอกว่าเป็นที่ไอโอเนีย แต่ก็มันก็เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น เพราะว่าจริงๆ แล้วสถานที่ที่เก็บตัวของอาวุธดาร์กินไว้เนี่ยครับ น่าจะเป็น Spirit Realm ซะมากกว่า เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่าการเสริมหลังจากนั้นของตัวธนาคารที่พูดว่าเฮ้ยให้ไปเอาตัวของอาวุธที่ว่าตัวของรางวัลที่ต้องการเนี่ยที่โลกของเขาโลกของปีศาจก็คือ ตัวของ Spirit Realm นั่นเองครับซึ่งก็เป็นเหมือนมิติโลกคู่ขนานเนาะที่เหล่าวิญญาณเหล่าปีศาจหรืออะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์เนี่ย จะดูอยู่ในโลกนั้นซะมากกว่า และไอโอเนียเองก็เป็นสถานที่ที่เชื่อมโยงกับตัวของ Spirit Realm ได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วล่ะครับเท่าที่ผมรู้ใน Runeterra เนาะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยครับ จึงทำให้เรารู้ว่าสถานที่ที่ต้องการจะ นำอาวุธ Darkin มาเนี่ยก็คือตัวของ Spirit Realm และก็ต้องเดินทางไปที่ไอโอเนียนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวหลาดก็แย้งขึ้นมาว่า แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี host นะ host ที่ว่านี้คืออะไรกันแน่น่าจะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของ cinematic นี้ครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุผลสำคัญถึงขนาดที่ว่าทำไมถึงไม่สามารถไปเอาอาวุธ Darkin นี้ได้เนี่ย ก็แสดงว่า host ที่ว่านี้ต้องเป็นความสำคัญเป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่าครับณตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาบางอย่างก็คือการแปลนั่นเองครับคือผมเนี่ยโดยปกติแล้วผมจะดูเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าพอได้ดูเป็นภาษาไทยด้วยเนี่ยเขาใช้คำแปลคำว่า host เนี่ยว่ากายเนื้อ ซึ่งตรงนี้ผมพอไม่เห็นด้วยนะเพราะมันทำให้เกิดความงุนงงหลายๆอย่าง โอเคเราว่ามันแปลได้หลายอย่างครับว่า host และจนจบของ cinematic นี้ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่า host ที่ว่าเนี่ยคืออะไรกันแน่ แต่ถ้าเราใช้คำว่ากายเนื้อเนี่ยครับมันก็จะนำไปสู่ความงุนงงได้หลายๆอย่าง โอเคแหละว่า บางคนจะคิดว่าตอนนี้ leblanc ไม่มีกายเนื้อเหรอเข้าใจว่าเป็นกายเนื้อของ leblanc เหรอ ซึ่งจริงๆคิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าหลังจากนั้น leblanc ก็พูดเองนะว่ากายเนื้อของเรา เราที่ว่าเนี้ยไม่น่าจะเป็นการแทนถึงตัว leblanc คนเดียวแต่น่าจะหมายถึงภาคีกุหลาบดำซะมากกว่า เพราะงั้นกายเนื้อที่ว่าหรือ host ที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นความหมายอื่น แล้วความหมายของมันคืออะไรอันนี้ผมมีสมมติฐานอยู่ สองสามอย่างเนาะ อย่างแรกครับ host ที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็น อาจจะเป็นละกัน หุ่นเชิด เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะรู้ใช่ไหมนะครับว่าหุ่นเชิดของภาคีกุหลาบดำก็คือโบแรมดักวิลก็คือผู้นำสูงสุดของจักรวรรดิคนก่อน ทำให้ตัวภาคีกุหลาบดำสามารถควบคุมจักรวรรดิได้ง่ายขึ้นผ่านทางผู้นำสูงสุด ซึ่งณตอนนี้ถ้าหากว่าเรารู้กันแล้วละว่าตัวสเวนเพิ่งจะทำการปฏิวัติแล้วก็ขึ้นมาเป็น Grand General คนใหม่จัดการโบรัมดักวิลไปได้เรียบร้อย นั่นก็อาจจะเป็น host หนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะงั้นจึงทำให้ไม่สามารถ หาเหตุผลที่จะเดินทางไปยังไอโอเนียได้ เพื่อจะทำอะไรบางอย่างนั่นแหละ หรืออีกกรณีหนึ่งครับก็คงจะเป็นเรื่องของคำว่าดากิน เพราะว่าอาวุธดากินมันจำเป็นต้องมีเจ้าของร่างกาย ที่จะใช้เป็นควบคุมนั่นแหละครับเพราะว่ามันคืออาวุธที่ถูกผนึกใช่ไหมล่ะครับและการที่จะหลุดจากผนึกได้เนี่ยจำเป็นต้องมีร่างกายจำเป็นต้องมีคนมาเป็น host นั่นเอง ซึ่งผมคิดว่า ตัวภาคีกุหลาบดำอาจจะเตรียม host ไว้ เพื่อที่จะใช้กับตัวอาวุธดากินอันนี้ก่อนหน้านี้แล้วเงี้ย แต่ว่า host นี้อาจจะหนีไป หรือเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตายลง แล้วก็ไม่เป็นไปตามแผนการของตัวภาคีกุหลาบดำ ซึ่งมันก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีการพูดถึงทั้งตัวของเมลใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในอาร์เคนเอ่ยเนี่ยก็อาจจะพูดถึงตัวเมล หรือว่าอาจจะเป็นรีเวนก็ได้เพราะรีเวนเองก็ เป็นคนคนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวภาคีกุหลาบดำและก็มีความสามารถมากด้วยและเธอเองก็หนีจาก noxus ด้วย ขณะเดียวกันก็อาจจะพูดถึงเรลอีก เรล ก็เป็นหนึ่งในการทดลองของตัวภาคีกุหลาบดำซึ่งแน่นอนว่าก็ล้มเหลว เป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยใช่ไหมล่ะครับ บริอาก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันแต่ก็จริงๆก็จะไปคิดมากมายเลยเอาเป็นว่ารอดูกันดีกว่าว่าเขาจะพูดถึงอะไรกัน และตรงนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงเนาะที่พูดถึงคำว่า host ดังนั้นแล้วครับคำว่า host ที่ว่านี้เนี่ย จึงยังไม่แน่ชัดเลยว่ามันพูดถึงอะไรกันแน่ แต่ก็เป็นไปได้ค่อนข้างหลายๆอย่างด้วยกันเนาะอย่างที่ผมได้พูดไป แต่ก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดกับคำว่ากายเนื้อที่ว่านี่ครับว่ามันคงไม่เกี่ยวกับตัว leblanc อะไรขนาดนั้นเนาะผมไม่ได้คิดว่าเป็นกายเนื้อของ leblanc แล้ว leblanc ไม่มีกายเนื้ออะไรแบบนั้น เพราะว่ามันคงจะงงๆอะมันแปลกประหลาดไปหน่อยเนาะ โอเคต่อจากนั้นนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปว่าวาเลเมียก็แย้งขึ้นมาใช่ไหมว่าเฮ้ย ตอนนี้เรายังไม่มีกายเนื้อนะเพราะสมมติว่าถ้าเราไม่มีร่าง host ในการให้ตัวดากินเข้ายึดครองก็จะควบคุมดากินได้ยากนั่นคืออย่างหนึ่งในความเป็นไปได้หรือเรายังไม่มีตัวของหุ่นเชิดเพื่อที่จะควบคุมเดินทางไปยังไอโอเนียไม่สามารถหาเหตุผลเดินทางไปยังไอโอเนียได้ และต่อให้มีตัวของแกนเจเนอรัลเนี่ยก็ยังคง ไม่เห็นด้วยที่จะทำการโจมตีไอโอเนียทั้งที่เพิ่งแพ้มาก่อนหน้านี้ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สเวนเสียแขนไปด้วยซ้ำไปใช่ไหม และนั่นเองก็ก่อนที่จะไปถึงจุดต่อไปอาราคารก็รีบพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยอาราคารเนี่ยมันทำตามสัญญาแล้วนะบอกแล้วนะว่าสถานที่ของอาวุธดากินอยู่ที่ไหนเพราะงั้น leblanc ต้องทำตามสัญญาด้วยว่าปลดปล่อยอาราคารออกมา เพื่อปล่อยให้เป็นอิสระนั่นแหละครับเพราะว่าเขาสัญญากันไว้ แต่แน่นอนล่ะครับว่าเรารู้กันดีนะว่านิสัยของ leblanc เป็นยังไง leblanc เป็นคนรักษาสัญญาหรือเปล่า ถูกครับ ก็คือบิดนั่นเอง ไม่รู้หรอกว่า leblanc กระซิบอะไรกับอาราคารเนาะแต่นั่นทำให้อาราคารโมโหเป็นอย่างมากและพยายามเข้าโจมตี leblanc ซึ่งตัววลาดที่อยู่ใกล้ๆก็ถึงกับมีการ ตกใจกระโดดหนีไปเลย แต่ว่า leblanc แน่นอนครับว่ายังคง keep cool ด้วยความเท่ไว้ว่า ทุกอย่างอยู่ในแผน อาราคารไม่สามารถทำอะไรได้ ก็นั่นแหละครับก็เป็นเหมือนการชูความเทพของ leblanc ว่าฉันวางแผนไว้ดีแล้ว แอร์ราคาที่คิดว่าจะทำตามสัญญาก็โดนบิดอย่างเรียบร้อยไม่สามารถเป็นอิสระได้และคิดว่าหลังจากนั้นก็คงจะถูกใช้งานเป็นลูกน้องหรือว่าทำอะไรบางอย่าง ด้วยแผนการของภาคีกุหลาบดำหรือ leblanc อีก โอเคต่อกันดีกว่า นอกจากนั้นก็จะเป็นการพูดคุยแน่นอนครับว่ายังพูดคุยกันอยู่ ระหว่าง leblanc กับวลาดิเมียร์เนาะอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้าวลาดิเมียร์แย้งขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไอโอเนียมันก็คงไปไม่ได้เพราะว่ามันมีเหตุผลต่างๆนานาเรื่อง host ไม่มีเลยและต่อให้อยากจะยกกระทัพไปยังไอโอเนียคงไม่สามารถทำได้เพราะว่าขัดแย้งกับตัวของสเวน แต่ leblanc ก็พูดขึ้นมาว่าถึงแม้ว่าไอตัวที่ว่าเราไม่มี host เนี่ยจะเป็นเรื่องที่คาดการไม่ถึง แต่ไอเรื่องการใช้กำลังของ noxus โจมตีไอโอเนียเนี่ยคงไม่จำเป็น เพราะว่าคราวนี้ เธอสามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ โดยก็พูดเป็นการอุปมาอุปไมยอะเนาะว่า เสียงกระซิบนิดๆหน่อยๆเนี่ยจริงๆอาจจะบาดลึกได้มากกว่าดาบนับพันเล่มซึ่งเท่มาก เท่ากับว่าไอการที่เธอจะโจมตีสมมติว่าโจมตีดีไหมเอาเป็นว่าแผนการที่เธอจะใช้เพื่อเดินทางไปยังไอโอเนียหรือเพื่อที่จะเอาอาวุธดาร์กินนี้มาเนี่ยครับก็คงจะเป็นอุบายบางอย่างนั่นเอง โดยอุบายนั้นคืออะไร ผมก็ไม่ทราบเช่นกันครับ เพราะว่ามันก็มีความเชื่อมโยงไปได้หลายๆอย่างเนาะหลายๆคนก็คงต้องเดากันไปต่างๆนานานั่นแหละครับ ว่าแผนการที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ ทีนี้เรามานั่งคิดกันดีกว่าว่าโอเค จบเนื้อหาใน cinematic นี้แล้วนะเราก็จะรู้แค่นี้นั่นเองผมขอสรุปคร่าวๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่งงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมพูดไปเรื่อยใช่ไหมล่ะอาจจะสับสนกันไปว่าเนื้อหาใน cinematic นี้มีอะไรกันบ้าง ง่ายๆก็คือว่าพวกเขารู้แล้วว่าอาวุธดาร์กินอยู่ที่ไอโอเนียอยู่ใน Spirit Realm เท่ากับว่าเป้าหมายต่อไปของภาคีกุหลาบดำก็คือไอโอเนีย ปัญหาก็คือว่า จะไปยังไงดีล่ะ จะทำยังไงกับมันดี เพราะว่าณตอนนั้นก็พวกเขาก็ไม่มี host แล้ว ซึ่ง host ที่ว่านี้ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ผมคาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็น host สำหรับไว้ใช้ครอบครองอาวุธดาร์กินนี่แหละเพราะถ้าหากว่ามี host เนี่ยเท่ากับว่า ตัวของภาคีกุหลาบดำจะสามารถควบคุมดาร์กินได้ง่ายขึ้นโดยควบคุมผ่าน host อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งโอเคไม่มี host นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งละอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันนี้สเวนได้ทำการปฏิวัติเรียบร้อยแล้วและเขาคงไม่ยอมให้ noxus โจมตีหนูเรียกว่าอะไรมุ่งหน้าบุกไปยังไอโอเนียอีกรอบนึงหรอกทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็แพ้แล้วใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มีเหตุผลที่สมควรเขาคงไม่ยอมอยู่แล้ว ซึ่ง leblanc ก็ได้แย้งขึ้นมาว่ามันไม่จำเป็นหรอกคราวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กองทัพ noxus ในการบุกโจมตีไอโอเนีย แต่จะใช้วิธีการอื่นแทน โอเคโดยวิธีการนั้นเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ leblanc ได้พูดมาว่า คำกระซิบเบาๆเนี่ยครับจริงๆอาจจะบาดลึกซะยิ่งกว่าดาบเป็นพันเล่ม เพราะงั้นแล้วไอ้คำกระซิบที่ว่าเนี่ย มันน่าจะเป็นแผนการบางอย่าง ซึ่งก็คงจะตรงกับชื่อของ Cinematic ก็คือ Dark Gambit ด้วยอุบายมืดนั่นแหละ ว่า มันคือแผนการที่ทำให้พวกเขาสามารถเดินทางไปยังไอโอเนีย บุกไอโอเนีย หรือสามารถเดินทางไปเพื่อครอบครองอาวุธชิ้นนี้ได้นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ก็คือเป็นเนื้อหา สรุปคร่าวๆสั้นๆเนาะ ทีนี้จุดที่น่าสนใจต่อไปก็คือ มันจะนำไปสู่เรื่องราวอะไรกันได้บ้างครับ โอเคเนาะอย่างแรกเรารู้แล้วว่ามันไปยังไอโอเนียแน่ๆแล้ว ซึ่งตรงนี้มีการเชื่อมโยงหลายๆอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ ตัวของ Cinematic ก่อนหน้านี้นานแล้ว ที่เป็นพูดถึงการบุกโจมตีไอโอเนียครั้งที่2ของอาณาจักร noxus ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าปัจจุบันมันนับเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือไม่ หรือว่านี่เป็นการดัดแปลงเนื้อเรื่องเพื่อให้มันเชื่อมโยงกับตัวเองอีกทีหนึ่ง ก็ต้องรอดูกันต่อไป 2. พวกเขาจะเดินทางไปยังไง อุบายที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ ในเมื่อมีการยืนยันแล้วนี่ว่าเฮ้ยไอ้กองกำลัง noxus อาจจะไม่จำเป็น เท่ากับว่าอาจจะไม่ใช่การโจมตีหรือบุกด้วย noxus ครั้งที่2แต่อาจจะเป็นแผนการอื่นแทนซะมากกว่า แผนการนั้นคืออะไรกันแน่ จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครในไอโอเนียหรือเปล่า เพราะว่าในตัวเรื่องสั้นล่าสุดของ leblanc ก็ได้มีการเกริ่นถึงเรื่องราวของซินด้าไว้ด้วยแล้ว รวมไปถึงความลับบางอย่างที่ตัววลาดิเมียร์มีกับตัว leblanc หรืออื่นอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็ต้องมาคอยติดตามดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เรื่องราวอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องอย่างที่ผมบอกครับว่าเรื่องราวของ host เนี่ยแหละ host นี่จะคืออะไรกันแน่ แน่นอนแหละว่าถ้าหากว่าดาร์กินที่ว่าเนี่ยนะครับนำไปสู่เรื่องราว ต่อไปแชมเปี้ยนคนต่อไปแล้วก็เท่ากับว่า ตัวละครใหม่ที่ปรากฏออกมาต้องเป็นตัวละครใหม่ถูกไหม การที่ host หายไป host คนก่อนหายไปเนี่ยอาจจะตายไปอาจจะหนีไปหรืออาจจะทรยศ ก็อาจจะเป็นการพูดถึงอะไรก็ได้ อาจจะพูดถึงตัวละครอย่างริเวนเพราะริเวนก็มีความเกี่ยวข้องกับภาคีกุหลาบดำ เพราะว่าดาบของตัวริเวนเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาโดย leblanc ใช่ไหม ไหนจะพูดถึงเรลซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลการทดลองของตัวภาคีกุหลาบดำแน่นอนว่าล้มเหลว จึงก็อาจจะมีการสร้างไว้เพื่อที่จะครอบครองอาวุธดากิน ก็เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็น host เหมือนกัน รวมไปถึงความเป็นไปได้อีกหลายๆอย่าง แต่แน่นอนมันควรจะล้มเหลวอยู่แล้วครับ ที่ต้องการ host คนก่อนในแผนเนี่ย เพราะว่ายังไงซะมันก็ต้องการเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ใช่ไหมล่ะครับ และแชมเปี้ยนคนใหม่ที่ครอบครองอาวุธดากินจะเป็นใครกัน เป็นตัวละครที่น่าสนใจแค่ไหน ก็คงต้องรอดูเช่นกันครับ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเล่าเรื่องราวที่ว่านี้ ทันทีในตอนนี้ หรือว่าเก็บไว้เล่าในแอนิเมชันของไอโอเนียกันแน่ แต่มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะว่าเนื้อหามันดำเนินไปในทางนี้ ก็ถือได้ว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่เนาะ เนื้อหาต่างๆที่ตัว Riot ได้แอบใส่ไว้ ได้เกิดให้เราเห็นคร่าวๆได้ทำให้เราได้แอบคิดคาดเดาแล้วก็วิเคราะห์กันต่างๆนานา ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากจริงๆทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คิดว่า host ที่ว่านี้เป็นใครกันหรือว่า host จริงๆนะอาจจะไม่ได้พูดถึงคนครอบครองอาวุธ Darkin ก็ได้แต่ว่าเป็นยังไงก็สามารถนำเสนอได้นะครับ หรือว่าคิดว่าแผนการที่ leblanc วางไว้เนี่ยเป็นยังไงกันแน่อะไรคือชนวนที่ leblanc จะนำมาใช้เพื่อที่จะสามารถไปยังไอโอเนียได้ เพื่อที่จะสามารถครอบครองอาวุธชิ้นนี้ได้ และทุกคนคิดว่า ตัวอาวุธชิ้นนี้เนี่ยครับจะมีความสำคัญและก็ความพิเศษเจ๋งเก่งแค่ไหนก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับเนื้อหาในวันนี้ พูดซ้ำยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วก็แชร์รวมไปถึงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ผมได้ถามไปก่อนหน้านี้หรือจะเป็นข้อแนะนำคำติชมอยากให้ผมทำหัวข้อนู้นนี้อยากจะพูดคุยกันสนุกๆก็สามารถทำได้คอมเมนต์ไปได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ